สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่นคอร์ดเพลงเจ็บจนวันนี้ของวง Bodyslam ไว้นะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็จะมีวิธีการตีคอร์ดด้วยกีตาร์โปร่งทั้งเพลงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันเลย 3 4เดี๋ยวมาดูในห้องแรกก่อนนะครับก็ยกตัวอย่างจากคอร์ด G จะเป็นลง ลงขึ้น ลง ลงขึ้น แบบนี้นะครับแล้วก็ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง หลังจากนั้นช่วงสุดท้ายนะครับ 3 4คราวนี้ในห้องที่3นะครับจะมี2คอร์ด เดี๋ยวจะเล่น G กับ A นะครับ ลง ลงคอร์ด G ก็ลงไป2ทีเลยลง แล้วก็ลง A ที่จังหวะที่3นะครับ1 2 3หลังจากที่ลง A ปุ๊บก็ดีดสลับได้เลย ลงขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีลงขึ้นลงตอนเป็นคอร์ด จะได้แบบนี้คราวนี้เดี๋ยวมาเล่น4ห้องแรกพร้อมกันอีกทีแบบช้าๆนะครับ 3 4ก็วิธีการเล่นคอร์ดนะครับก็จะมีประมาณนี้ถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองดูตามอีกคลิปนึงที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ